สวัสดีจ้า แฟนคลับทุกคน มื้อนี้ โอ้ นี่คลิปนี้ยายสิมาเก็บผักขมเด้อจ้าเด้อ ในป่าข้าวโพดของเฮือนพี่สาวเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
<laughs> แจ่วบ่จ้า มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำยายเด้อ เก็บผักขม ยายส่งก็มาเก็บนำเด้อจ้า ยายส่งก็เก็บมา ยายสองก็มาเก็บนำ มาเก็บเด้อ มาเด้อ เก็บเด้อพี่น้อง มาเก็บเด้อพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามงาม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ งามงาม เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ
ตา ตาเรา
ฮะ ไผ
โอ้ย
บ่ฮู้เด้อ
โอ้ย
<laughs> อุ้ย เป็นละแซวอยู่ กำลังแจ่วเลยเด้อจ้า กำลังแจ่ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อนี่ งามงามงาม ผักขมน้อยแบบนี้แหละแจ่วแซ่บ ของพี่สาว เพิ่นปลูกไว้ นี่ ปลูกข้าวโพดเด้อจ้า ปลูกข้าวโพดจึงขึ้นผักขม ตัวนี้ของน้องสาว ปีนี้ เก็บ เก็บ มาเด้อพี่น้อง อยากแจ่วก็มาเก็บเด้อ ใกล้ๆ นี่ มาเก็บกับตาทอง <laughs> เสียงพี่อ้ายเอาปุ๋ยใส่บ่นั่น ลกหญ้า เอาปุ๋ยใส่ข้าวโพด เก็บหลายๆ เด้อ เออ เก็บหลายๆ <laughs> ต้มเปื่อยๆ ติ
ต้มเปื่อยๆ
ต้มเปื่อยๆ คนใดบ่มีแข้ว เฮ้ยเจ้า
โอ้ย คนถือกล้อง
<laughs>
คนถือกล้องบ่มีแข้วเลยพี่น้อง
ต้มเปื่อยๆ เตะเขาโก้อัพเลย พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเด้อ นี่ลกแบบนี้แหละ ลกเก็บแบบนี้แหละเนาะ เออ งามเนาะเจ้าเนาะ
คนงามเก็บเนาะ
คนงามเก็บ มาแต่หาเขียดแล้วมาเก็บผักไปแจ่วส่วนตัว ตัวนี้ 4 โมงติ เนาะเจ้า
สิ 5 โมงแล้วจ้า
5 โมงแล้ว ยะ นี่นะ ผักตัวนี้นะ โอ้ มันเป็นสมุนไพรเลย พี่สาวว่า <laughs> ยายก็บ่ฮู้ <laughs> ยายบ่ฮู้ขี้หยังดอก ยายหลงหน้าหลงหลัง พี่อ้ายเว้าก็เว้าโพดเว้าเหลือเนาะพี่อ้าย <laughs> <laughs> ฮะ เออ ผู้ใดอยากแข็งแรงก็มากินผักขมเด้อ พี่อ้ายปูดว่า กับยายบาด <laughs> ยายบ่ฮู้ ยายบ่ฮู้หยังดอก ยายก็หลงหน้าหลงหลังจั่งซี้แหละ มา มา มาเก็บ มาเก็บ พี่น้องมาเก็บ โอ้ย เป็นป่าอยู่ เออ พี่น้องเอ้ย นะ แซ่บดีติ
ลวก ก็กับลวกนั่นแหละ ใส่น้ำมันหมูน่ะ
แม่นหยัง ยายส่ง ใส่กะทิบักพร้าว
ลวก
ลวก จั่งใดจั่งเจ้าฮู้ว่ามีแถวนี้ ยายส่ง ติ บ่ว่าหมู่เขาเว้าแล้ววะ มาเด้อ แด่อีแด่ให้กินดิ หมู่อีแด่หมู่ตาหนู <laughs> มาเก็บผักขมเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน กำลังหลายอยู่นี่ กำลังหลายอยู่ อีกบ่โดนนี่ก็แก่เด้อจ้าเด้อนี่ อีกไม่นานก็แก่ อีก 2 วัน 3 วันนี่ คันมาช้าเกินไปบ่ได้กินเด้นี่ ให้เบิ่ง โอ้ ได้กำหนึ่งแล้ว เออ ขายได้อยู่ติ เขียดสิบ่ฮ้องหาติยายส่ง <laughs> แม่นหยัง <laughs> เออ
แจ่วอยู่ดอกจักหน่อยนี่
ฮะ
แจ่วอยู่จักหน่อยนี่
เออ ตาทองนี่เก็บไปแจ่ว แจ่วกับป่นหยังล่ะเจ้า
ปลาทูหางนั่นกินหมดละ
โอ้ ยังอยู่ <laughs> ปลาทูหางหนึ่งเนี่ยนะ บัดนี้ข่อยตำมื้อวานนี้
ทูหนึ่งก็มี
มื้อวานข่อยก็ตำอันนั้นเด้เฒ่า มื้อวานข่อยตำแม่มดแดงใส่ปลาทูเค็ม แต่บ่ได้ถ่ายให้หมู่เพิ่นเบิ่ง แจ่วแซ่บแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บ มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่แถวบ้านตาเพชร บ้าน
มาย่องป่าข้าวโพด
แฟนคลับอยู่บ้านน่ะ ยังเฒ่า
อะไรล่ะ
อยู่หมดหมดซุบ้านนั่นแหละ ที่เบิ่งยายน่ะมาเก็บไปเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ นี่หลายหลาย
แฟนคลับมันหลายโพดเนาะ จักสิให้ไล่
ไล่บ่ถืกดอกเด้อจ้า ที่เป็นกำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คน
ไปทางโนนนารายณ์ก็หลาย
โนนนารายณ์ก็หม่องใดก็หลายหมด
ท่วมเป็นเสี้ยว
ประเทศ <laughs> นอก อยู่ประเทศนอก อยู่ประเทศอันนี้ก็มาเก็บ มาเอาในยาย คึดฮอดบ้านบ่น้อนี่ เกี่ยวผักขมแซ่บๆ เด้อ
แม่ก็ยังแวะลงไปคุยกับน้ำปลาเขียด
พี่น้องแฟนคลับอยู่เมืองนอก เฮ็ดแต่เราอยากได้เฒ่ามา
โอ้ย อยากเนาะ ผักอีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา ทางแรกมาแล้ว เอาไปต้มแซ่บเว้ย มาเด้อ มาเก็บกับยายเด้อ ป้อนมือมาเก็บกับยาย
โอ้ย บ่ถึงดอกยายครับ
<laughs> มาเก็บ เอาเด้อ นี่กำลังเก็บ กำลังได้เต็มกะต่าน้อยแล้วนี่ อู้ย จะเป็นงามสั่ง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ยายถ่ายบ่ยาวดอก บ่ให้เบิ่งอันนี้ดอก ถ่ายน้อยๆ <laughs> พ่อย ให้งามอีหลีเว้ย พู้น พี่สาวกับพี่อ้ายใส่ปุ๋ยอยู่พาทางพุ้น ใส่ปุ๋ยข้าวโพด โตของน้องสาวนี่ใกล้จะออกผักแล้วนะ ยายบาดดอกแล้วนะนี่ เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เจ้าหันมาเก็บมาทางพี้ เต็มอยู่นี่ อุ้ย พี่น้อง ไปหามื้อหึง ได้หลายบ่ ไปรถไผ โอ้ย หมู่เพิ่นไปหาเขียด เบิ่งตาทอง ลกเก็บจังซี่เลยเด้อจ้าเด้อนี่ ตาทองเก็บ เห็นบ่จ้า โอ้ย เก็บไปขายเป็นหยังล่ะ <laughs> เอามา ขอเก็บได้หลายคือกัน มันหลายอีหลีเด้ พี่น้องเอ้ย อุ้ย บอกว่าเอา
โอ้ย เอาก็วางไว้ ยังติด
หายงัวที่นอนนี่
พอยัง พอยัง
ให้พี่น้อง แจกพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ
จะเก็บถึงต้นอันใดเนาะยายนี่
จักต้นอันใดก็บ่มีต้นหยังดอก มีแต่ต้นผักขมหมดเลยเจ้านี่
บ้า ผักขมหินมีอยู่
คือกันได๋เจ้า
แม่น
แจ่วแซ่บคือกันนะ แม่นบ่ยายส่ง ผัก โอ้ ผักขมหินนะ โอ้ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย เอานี่ ฮะ
ว่าเอง
โอ้ <laughs> เก็บแล้วแล้วก็สิไปฝากดองเด้อนี่ ไปฝากดอง ดองแพง แม่ลูกเขย <laughs> ฝากไปนะยายส่ง ไปบัดนี้ เอาเต็มเลย เออ พอ เอาไปฝากพี่สาวเด้อ พี่สาวบ่มีเวลาเก็บ พี่สาวไปเอางัวเข้าคอก คันชอบคลิปยายเก็บผักขมกะเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า รักนะทุกคน แฟนคลับ
สวัสดีครับ
เก็บแล้วแล้ว ยายก็จะไปให้ตาโดยกับลูกเจยกับลูกวิทย์ ไปให้เพิ่นปล่อยคลิปให้ แม่กำลัง อันนี้ยายกำลังเอาผักไปให้ตาโดยจ้าเด้อ ใกล้จะฮอดตาโดยแล้ว ใกล้จะฮอดพี่โดยแล้ว พี่โดยอยู่บ่น้อ เอาผักมาฝากพี่โดยเด้อจ้า เอามาให้ตาโดยเด้อนี่ นี่ ใบตาโดยงามๆเลย ผักขมน้อย ตาโดยบ่อยู่ พี่โดยบ่อยู่เลยนี่ นี่ ล้างให้อย่างดีเด้อพี่โดยเอ้ย ล้างไว้แล้ว ไว้ให้พี่โดย เอามาให้ลูกเจยกับลูกวิทย์นี่ ยายก็สิล้างไว้ให้คือกัน ล้างไว้ให้ตาโดยแล้วก็วางให้ลูกเจย ของพระเฮือน ให้ตาทองล้าง เอาไว้อยู่กำหนึ่ง <laughs> แจ่วป่นปลาทูเค็มกับปลาทูนึ่ง ล้างเสร็จแล้วเด้อจ้านี่ เอาให้ลูกเจย ของตาโดยก็ล้างไว้ให้แล้ว มื้อนี้เก็บแจก
แจกล้างให้พร้อม
ล้างให้พร้อมจ้า เก็บผักขมมาฝากเด้อจ้า เออ รักนะ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> ทุกคน
จ้า โอ้ ผักขม
จ้า ล้างไว้พร้อมเด้อจ้า
จ้า
จ้า ต้มได้เลย เอาให้กำหนึ่ง
ทำไมไม่เอาป่นมานะ
บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ ตาทองกินโตเก่า ตาทองกินป่น
ตาทองนำมาของเก่า
เออ ตาทอง
ของเก่ามันก็แซ่บคือกันล่ะ
แค่นี้เด้อจ้า
เออ แค่นี้แหละ
<laughs>